สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sport Talking Channel นะครับ ในวันเสาร์ที่ 24 กันยายน 2565 นี้ จะมีการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ณ ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์นะครับ ซึ่งนัดแรกนี้ทีมลูกยางสาวไทยจะพบกับตุรกี ดังนั้นจะพามาเปิดสถิติย้อนหลังนะครับว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยพบตุรกี 6 ครั้งล่าสุดผลเป็นยังไงกันบ้าง โดยจะแยกเป็นรายการนะครับ โดย ในปี 61 นะครับ รายการชิงแชมป์โลก ไทยแพ้ตุรกีไป 1-3 เซตนะครับ แล้วก็ปี 62 รายการมองเตอร์มาสเตอร์ไทยก็แพ้ไป 1-3 เซตเช่นกันครับ แล้วก็มาที่รายการเนชั่นลีกนะครับ ปี 61 ไทยแพ้ไป 1-3 เซตเช่นกันครับ แล้วก็มาที่เนชั่นลีกปี 62 ไทยแพ้ไป 3 เซตรวดนะครับ แล้วก็มาที่ปี 64 นะครับเนชั่นลีกไทยแพ้ไป 1-3 เซตเช่นกันนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับเนชั่นลีกในช่วงกรกฎาคมปี 65 ที่ผ่านมานี้ ไทยก็แพ้ไป 1-3 เซตเช่นกันนะครับ และจากผลการแข่งขันที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่าจากการแข่งขันทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ 4 ใน 6 ครั้งเนี่ยทีมไทยของเราสามารถเอาชนะได้ในเซตแรกนะครับ ดังนั้น ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เราก็หวังว่าไทยจะสามารถทำเซต ได้เซตเพิ่มจากตุรกีนะครับ แล้วก็หวังไปมากกว่านั้นอีก คืออยากให้ชนะจะ 3-1 หรือ 3-2 ก็ยังดีนะครับ เราขอให้ชนะเราก็ดีใจมากๆ ก็ยังไงก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยกันด้วยนะครับ ติดตามเชียร์กันได้ที่ช่อง Workpoint วันที่ 24 เวลา 18 นาฬิกานี้นะครับ มีถ่ายทอดสด อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ผมนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ